หา keyword ในปีคศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี้หาอย่างไง สวัสดีครับ คุณอยู่กับตังครับ ซี อี โอ บริษัท KTn develop นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปตามหา keyword ในการทำธุรกิจในปีนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ปีนี้ปีใหม่กันแล้ว ไปหาธุรกิจทำการมาดูกันว่าเราจะหา keyword นั้นหายังไงครับ เทคนิคของผมคือข้อแรกนะครับ ให้ท่านมองหา long tail นะครับ เข้า Google วันนี้นะครับ search นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ แล้วดูว่าอย่าเพิ่งกด enter นะครับ ดูคำด้านหลังนะครับคำที่มันแนะนำนั่นคือเรียกว่า Google Search นะครับ Suggest นั่นเองนะครับ เขาแนะนำคำที่เกี่ยวข้องและคน search สูง เก็บไว้ หนึ่ง ชุด สอง นะครับ ให้ท่านกด enter ใน หนึ่งคำนะครับ กล้องวงจรปิดปุ๊บปึ้งลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำที่ relate คำที่ relate บ่อยครั้งนะครับมักจะตรงกับคำที่เป็น suggest มา แต่บางครั้งก็ไม่ตรง คุณเก็บคำที่ไม่ตรงตรงนี้นะครับ ไปไว้ใน Excel สอง จุดแล้วนะครับสามนะครับ พาออกนอก Google กันบ้างนะครับ ชื่อว่า Uber Suggest ครับ ตัวนี้เป็นเว็บที่ใช้ในการหา keyword ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ลองใช้ keyword ท่านค้นหาครับ ได้อีกชุด keyword แล้วใส่ไว้ใน Excel นะครับ ไปที่ สี่ ครับ กลับไปที่ Google ครับ ลองเข้า Google Ads นะครับ แล้ว search คำนี้ครับ Google Keyword Planner นะครับ แล้วเอา keyword เราไปใส่ครับ แล้วก็ค้นหาครับ ดูว่ามัน suggest อะไรมา เอาคำเหล่านั้นไปใส่ใน Excel นะครับ รอบที่ สี่ ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบภาษา Google นะครับ มีตัวหนึ่งครับ เป็น Search Engine ใหญ่อันดับ สอง ของโลก ท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับ มันชื่อว่า YouTube ท่านเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วพิมพ์ keyword ของท่านลงไปนะครับ กล้องวงจรปิด ท่านจะได้ search term และ keyword long tail ค่อนข้างที่จะเป็น keyword ยาวๆหน่อยนะ คนเขาใช้งานนะครับ ท่านเอา keyword นี้นะครับ ไปใส่ใน Excel เหมือนกันนะครับ แปลว่าตอนนี้ใน Excel ของท่านมี list keyword เยอะเลยใช่ไหมครับทำไงต่อครับ เอาไฟล์นี้นะครับ ยัดใส่เข้าไปใน Google Bard ครับ มันจะมีช่องพิมพ์ค้นหา จะมีช่องอัปโหลดไฟล์ ท่านเอาไฟล์ Excel ของท่านยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด Enter ครับ แล้วเขียนว่าช่วยวิเคราะห์ keyword ให้หน่อย และข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เน้นคำนี้นะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง มันจะ relate มาให้ คราวนี้ท่านจะได้คำยาวมากขึ้นครับ ได้ทั้งคำออกมาแล้วก็ลองไปเขียนคำโฆษณา แล้วนี่นะครับคือเทคนิคอุปกรณ์นะครับในการหา keyword ในปีนี้ และเช่นเดิมครับหากท่านกำลังหาบริษัทในการช่วยทำออนไลน์ เราเป็นบริษัทหนึ่งที่ดูแลให้ท่านนะครับ คือการดูแลแพลตฟอร์มที่เหมาะสมให้กับท่าน เพราะ KTn ครับ We Go Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณครับ ขอบคุณครับ